มาค่ะวันนี้นะคะ แพทจะมารีวิวการย้อมสีผมด้วยตนเองโดยใช้ Loreal เบอร์ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ สี Ash Silver Ash นะคะ หรือว่าสีบลอนด์อ่อนมากประกายมนเคลือบ ประกายมนเหลือบมนนี้ ก็เลยทำหัวเนี่ยมาให้ดูว่าก็ ผมก็ค่อนข้างที่จะดำนะตัวนี้ก็ให้ดูแบบถ้ามีแสงส่องมันก็จะแบบเอออาจจะแบบส้มๆแดงๆนิดๆนะนะอืมแต่ถ้าเกิดว่ามืดๆมันก็จะแบบเออก็ก็สีดำๆอ่ะเพื่อที่เป็นการพิสูจน์ดูว่าเรานั้นจะสามารถทำออกมาแล้วสีเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับตรงปกไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาให้ดูกันก่อนนะคะ ว่า ผ่านหรือไม่ผ่านจะพังหรือจะไม่พัง อันนี้คือสี ในฐานะช่างเปลี่ยนสีผมอย่างเราที่บอกสีเนี่ยสีโคตรง่ายเลยอะประทับใจ เสร็จละ มาดูสีผมนะจ๊ะ ทาดา มาแล้วค่ะ หลังจากที่ทำสีผมไปแล้วเราก็ สระไปหนึ่งรอบนะ อืม อันนี้สีของคุณเขา และอันนี้คือสีของเราที่ออกมาก็ <laughs> จริงๆแล้วอะเออ คือพื้นผมมันอาจจะต้องแบบว่ากัดสีมาด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยแหละ แต่ว่าสรุปแล้วก็คือออกมาสีก็ออกมาออกแนวแบบว่า แดงๆหน่อยอะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมก่อนทำก็น่าจะต้องสีอ่อนกว่าสีของของเรา ไปสักแบบสอง step อะเนาะ มันถึงจะได้แบบออกมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นการทดลองทำให้ดูว่าถ้าพื้นสีผมค่อนข้างที่จะดำแล้วมาทำสี Silver Ash เนี่ยออกมาแล้วสีจะเป็นยังไงอะนะคะ แต่ว่าข้อดีของน้ำยา ย้อมผมของ Loreal ที่เราประทับใจก็คือว่าหนึ่งสีของมันนะคะ เวลาถ้าไม่ใช่ผมอะเป็นผิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีมันแบบไม่ติด หมายถึงว่าไม่ได้ติดชนิดที่เราต้องแบบมาคูทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าหลังจากทำเสร็จแล้วสระผมเอาสบู่ถู แค่แบบบางๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็แค่เอ่อช่วงที่แบบว่าทำผมทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย เราแค่ใช้แบบว่า เอ่ ผ้าขนหนูชุบน้ำหรือว่ากระดาษทิชชู่ชุบน้ำเช็ดมันก็ออกอะค่ะ โดยที่แบบไม่ได้ทิ้งสีติดเลอะเปอะเปื้อนไว้ตามหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่มีเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองที่ที่ชอบก็คือว่า เนื้อครีมที่ให้มาค่ะเยอะ คือโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อยี่ห้ออื่นนะนะที่มันราคาแบบว่าถูกกว่านี้ค่ะ เราต้องใช้สองหลอดนะ แต่อันนี้คือก็แบบว่าเฮ้ยแบบดีเลยอะก็คือสามารถใช้แบบว่าอันเดียวเอาอยู่ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบ rush เวอร์นะคะ แล้วก็ ถือว่าโดยรวมแล้วประทับใจกลิ่นก็ น้อยปานกลางถึงน้อยอะนะ ไม่ไม่ได้แบบว่ามากมายอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรอีกอะ หลังจากที่ทำแล้วผมนุ่ม ผมไม่เสีย ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบแห้งกร้าน แต่คือสมัยเนี้ยครีมย้อมผมน้ำยาย้อมผมที่แบบทำเองได้อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เขาก็ไม่ไม่ ไม่มีปัญหานี้แล้วเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่า โอเคนะ พึงพอใจสำหรับผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ ถึงแม้สีจะออกส้มไปหน่อย แต่ก็ต้องเข้าใจว่าพื้นพื้นเพเม็ดสีผมของเรามันเป็นยังไง ถ้าอยากจะได้สีเดียวกันกับเขาอะมันก็จะต้องแบบว่า สีต้องเป็นสีที่กัดมาแล้วอะอะให้ดูเนี่ย มันต้องเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมแต่ของเราก็ผมจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ออก มันก็เลยจะออกออกเหลือบแดงนิดนึง เพราะว่าของเราสีผมเก่าอะมันเป็นสีแบบน้ำตาลแดงๆอะค่ะ เออ ก็เข้าใจได้ ก็กะว่าแบบ เอ้ย ถ้าเกิดว่าแบบกัดสีให้มันเล็กลง ให้มันแบบว่าสีถ้ามันสีแบบอ่อนลงกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คงจะออกมาแล้วแบบทำออกมาแล้วสวย อ้อ เรื่องที่สามคือเรื่องของการปิดผมขาว คือก็อย่างที่บอกเนาะ อะไรก็ตามถ้ามันเป็นสีแฟชั่นนะคะ มันก็จะไม่ค่อยปิดผมขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นผมขาว มันก็ยังคงแบบว่าเออขาวอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด ประมาณว่าปิดไปได้ประมาณแบบว่า เออเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ overall แล้วก็ถือว่าก็พอใจนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบสีไหนก็ไปลองได้ จริงๆเราไปดูมาสีหนึ่งเราก็แอบชอบเหมือนกันสี เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เอาไว้รอบหน้าถ้าเกิดว่าทำแล้วก็ work อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเอามาโชว์ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ คอมเมนต์ได้นะจ๊ะตัว ไปละไปละ บ๊ายบาย
Somebody to know.